สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาชวนคุยเล่นๆนะครับ เกี่ยวกับ ข่าวซูซูกิ ค่ายซูซูกินะครับ ก็ล่าสุดก็จะมีข่าวซูซูกิเลิกผลิตรถในไทยนะครับ หันนำเข้า จากอาเซียนญี่ปุ่นอินเดียนะครับ เพื่อเข้ามา นำเข้ามาจะจำหน่าย ในประเทศไทยนะครับ ก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนการผลิต ที่อาจจะแข่งขันกับ ค่ายจีนไม่ได้นะครับ ก็เลยหัน ไปหา ผู้ผลิตรายอื่น แล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ แต่เท่าที่ผมทราบก็ซูซูกิ ก็มี โรงงานผลิตอยู่หลายประเทศนะ ก็คง ไม่ได้นำแบรนด์ยี่ห้ออื่นมาขายนะก็จะเป็นของซูซูกิเองที่ จะผลิตอยู่ที่ญี่ปุ่นที่อินเดียนะครับ แล้วก็นำเข้ามาขายในไทย เขาก็คง วิเคราะห์ต้นทุน วิเคราะห์หลายๆอย่างการธุรกิจนะครับ น่าจะคุ้มทุน คุ้มค่ากว่า ก็เลยใช้วิธี ปิดโรงงานในไทยแล้วก็ นำเข้าจากญี่ปุ่นกับอินเดียเข้ามาแทนนะครับ ทีนี้ศูนย์บริการต่างๆและการขายก็ ยังคงเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไปอ่านข่าว นี่นะครับจาก กรุงเทพธุรกิจนะครับ ก็อันนี้ก็ล่าสุดก็ตัดสินใจยุติการผลิต จากนั้นก็ ซูซูกิยังระบุว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐ ในการเป็นกลางทางคาร์บอน ซูซูกิจะแนะนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV และไฮบริดในประเทศไทยในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ ปัจจุบันซูซูกิก็นำรถยนต์ จากเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซียเข้ามาทำตลาดอยู่แล้วเช่น เออร์ติก้า และ XL7 นะครับ ก็ที่ขายอยู่ในไทย ก็ส่งนี้ครับ XL7 อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ก่อตั้งปี 2 สิงหา 2554 ที่ตั้งโรงงานปลวกแดง ระยอง เริ่มต้นการผลิตเมื่อมีนา 55 รุ่นที่ผลิตก็คือ Swift Ciaz Celerio ยอดผลิต ของปี 66 7,579 คัน ยอดขาย ของปี 66 ในประเทศก็ ประมาณ 10,000 กว่าคัน ส่งออก 1,000 กว่าคันนะครับ ก็ปัจจุบันอินเดียกับไทยยังไม่มีเขตการค้าเสรีในตลาดรถยนต์ระหว่างกันนะครับ ก็คือ FTA Free Trade Area นะครับ ก็ยังมีภาษีอยู่ ทีนี้ก็ ทางซูซูกิก็ต้องคิดหนัก สักหน่อยนะ ผมคงวิเคราะห์กันมาแล้วนะครับว่าแบบนี้น่าจะคุ้มทุน คุ้มค่ากว่านะ ทีนี้มาอ่านข่าวของสำนักอื่นดูบ้างนะครับ ต้องอ่านหลายๆข่าวนะครับ จะได้ข้อมูลอย่างครบถ้วน ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คืออ้างอิงจาก เอกสารชุดนี้นะครับ ก็ไปดูที่เว็บของ Suzuki เลยดีกว่า Suzuki ประเทศไทยนะครับ suzuki.co.th ซูซูกิแจ้งยุติการดำเนินการผลิตที่โรงงานผลิตรถยนต์ในประเทศไทย เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ซูซูกิ มอเตอร์ คอร์ปอเรชั่น มีประกาศถึงการตัดสินใจยุติ การผลิต โรงงานผลิตรถยนต์ของบริษัทในเครือ ในประเทศไทย ก็ที่เรียกว่า SMT นะครับ โดยการตัดสินใจครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของ การทบทวนโครงสร้างการผลิต ของซูซูกิทั่วโลกนะครับ ก็คือเมื่อ เมื่อรถยนต์ของค่ายจีนเข้ามาตีตลาดนะ ก็หลายๆแบรนด์ในประเทศไทยก็ ต้องปรับตัวนะครับ ต้นทุนอาจจะสูงไป ราคาขาย ต่างๆจะได้กำไรน้อยลง ก็ต้องมา หาวิธีลดต้นทุน มากขึ้นนะครับ ก็เป็น ข้อมูล ที่กำลัง เป็นรถ พูดผิดนะครับ เป็นเรดโอเชียนนะครับเป็นทะเลแดง เป็นตลาดที่แข่งขันกันดุเดือดมากขึ้นนะครับ วิศวกรต้นทุน พวก cost engineering cost estimate ต่างๆกับ ทีม marketing กับทีม business คงจะทำงานกันอย่างหนักนะครับ เพื่อที่จะอยู่รอด ในตลาดนี้นะครับ ก็ข้อมูลนี้ก็จะเหมือนกันกับที่อ่านไปเมื่อกี้นะครับ ก็ลองเข้ามาอ่านได้นะครับ search Google ก็ได้ อย่างนี้นะ ครับผม นี่ก็ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง ต้นทุน นะ การผลิต การขาย ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมต้นทุน อย่าง แท้จริงนะครับ ทีมวิศวกรข้างในก็น่าจะทำงานกันหนักหน่วง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอมาเล่า ข่าวเนื้อหาสาระประมาณนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ ต้นทุน เกี่ยวกับวิศวกรรมต้นทุน ก็ อันนี้ก็เป็น ปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะทุกธุรกิจย่อมมีต้นทุนนะ ถ้าต้นทุนสูงก็ จะทำให้กำไรน้อยลงนะครับ ถ้าราคาตลาดนั้นๆ มันอัพ ไม่ได้แล้วนะครับ หมายถึงมันก็จะเหลือนิดเดียว ทีนี้ก็ต้องมาปรับ กระบวนการกันใหม่ภายในนะครับ ว่าจะ เลือกทางไหนดี ที่เป็นจุดที่ เหมาะสมที่สุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ มาเล่าเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้าชื่นชอบในแง่ของต้นทุน การขายหรืออื่นๆ ก็ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับ คลิปหน้ามีอะไรนั้นก็เดี๋ยวฝากติดตาม กันต่อด้วยนะครับรับรองว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ